สวัสดีครับคุณผู้ชม สดๆ บทไม่มีวันนี้ต้อนรับวันสงกรานต์นิวหนวดยังอยู่ที่กองถ่ายละครดั่งฟ้าสิ้นตะวันนะครับ มานั่งเมาส์เบื้องหลังสุดฮากับแชป วรากรแล้วก็มิ้นท์ พรทิวาเมื่อวานนี้ทั้งคู่นะฮะได้แฉกันไปกันมาสร้างความฮาให้กับคุณผู้ชมได้ขำกันไปแล้ว วันนี้ยังมีความสนุกมาให้ชมกันอีกเพียบ ได้ยินว่าเรื่องนี้แชปกับมิ้นท์จะต้องย้อนวัยใส่ชุดนักเรียนกันด้วย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ตัดภาพมาที่คนนี้บ้าง คุณหนู
คุณหนูเหวี่ยงนิดนึง
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เราเล่นเป็น
อุ้ย
เกือบครึ่งเรื่องนี้เราเล่นเป็นอายุประมาณ
อ๋อใช่
ม.6
อ๋
15 15เอ้ย
10
อ
17พูดผิด 17
17 18
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตามโซเชียลต่างๆเนี่ยแฟนๆจะแชร์กันในลุคที่เขาแต่งตัวเป็นชุดนักเรียน
เออ 17
นักเรียนขาสั้นมาเลย
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
มีขาสั้นมาเลย
เนี่ยคอซองเลยมีโบ
นี่ก็ใส่เหมือนกันนี่ก็ใส่เหมือนกัน
เฮ้ยคนนี้ก็ได้อยู่นะเบาๆเราก็ได้อยู่
อืม
เขินอยู่เหมือนกันตอนใส่เหมือนใส่คอสเพย์อะ
ไม่พอใส่เสร็จแล้วเราก็ดูตัวเองเฮ้ยเราดูเป็นเด็กโข่งปะวะอะไรอย่างเงี้ยมองหน้ากันแชปยังไง
แต่ในเรื่องเนี่ยเขาจะเรียนประมาณชั้นอะไร
อะไรนะ
ม.6
ในเรื่องอ๋อประมาณม.6 แล้ว
อีกเทอมหนึ่งจะเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยอัน้นี้เขาก็พ่ออยากให้สอบในร้อย
ใกล้จะเป็นแบบมหาลัยแล ว
ในรอบคือเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่า
เออ
มันจะดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้ติดตามชีวิตของเราแต่ละคนคือเราจะเริ่มต้นจากเป็นเด็กม.5
ใช่ใช่
ม.6 ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีจนไปจนถึงเราโตแล้วมีอาชีพการงานที่เปลี่ยนไปเห็นคุณภาพชีวิต
ใช่ทำงานใช่
อ๋อ
ที่เปลี่ยนไปครับ
นะจะได้เห็นแบบ step ชีวิตของแต่ละคนในแบบ
ใช่ค่ะ
ตามตัวละครด้วยแชปเขินไหมตอนที่แต่งเป็นชุดนักเรียนอ่ะ
เขินอะไรครับ เขินนะจริงๆคือเราไม่ได้แต่งอย่างนั้นอ่ะ
เออ
แล้วอยู่มาได้แต่งแบบใส่กางเกงขาสั้นแบบชุดนักเรียน
เออ เออ
มันก็เขินนะแต่มันก็
เออ
แปลกดีอ่ะ
ได้ข่าวว่าเขาขิงด้วยเหรอว่าทำไมเขาถึงได้มารับบทนี้อะไรนะที่มินเล่าให้ฟัง
ใช่ เขาขิงว่าแบบ
พูดสิพูดไปเลย
ไม่เราก็ดูจาก นักแสดงในช่องไงหลายๆคนเนอะแล้วเราก็แบบมองหน้ากันว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงสรุป
เลือกเราสองคน
เลือกสรุปเราสองคนมาอะไรอย่างงี้แชปก็บอกเลย มิ้นสงสัยช่องคงคิดว่าเราสองคนหน้าเด็กที่สุดแล้วแหละ
แต่งชุดนักเรียนได้
<laughs> ใช่
แต่งเรื่องเก่งเหมือนกันแล้วเรา
อ้าวมิน
มันประมาณนี้แหละแต่อาจจะเล่าเกินนิดนึง
เธอติดนิสัยฉันเหรอ
แต่งเรื่องเก่งเหมือนกันนะ
แชป นางเชื่อไม่ได้ถูกไหมอย่างคนเนี้ย
มันมีแบบมูล
ประมาณนี้แหละแต่มัน
เอามุน
นิดหน่อยแต่แบบนางใส่จนแบบ
เพิ่ม
พูดตอนไหน
ใส่สีตีไข่อะไร
คุณผู้ชม เรื่องนี้นางเล่าก่อนเข้ารายการนะก็เลยอยากให้นางมาเล่าในรายการปรากฏว่าเพิ่งมารู้ความจริงตอนนี้ว่าเรื่องแต่ง
ไม่ก็มี
จริงๆ
เรื่องจริงด้วยนิดหน่อยแต่แต่งขึ้นมาหน่อยนึง
นะ
แต่อันเนี้ยถิ่นเขาต้องแบบทำงานที่ตลาดแต่อันเนี้ยเรามาแบบมาเห็นเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อ๋อเหรอ
sequence น้อยกว่าเขา
อ๋อโอเคก็เลยสบาย
เดี๋ยวเขาต้องเข็นผักยาวถึงเช้าพรุ่งนี้เลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ ตลาดนี้มันสำคัญกับเธอยังไง่
เนี่ยถึงบอกวาเขาบวกไปเยอะ
<laughs> มิ้นบวกเรื่องเหรอ
บวกไปเยอะ
เลเวลของการบวกเรื่อง <laughs> นะแต่ตลาดเนี้ยมันสำคัญยังไงกับเธออุ้ย
เอาแล้ว
ตลาดมีของ
โอเค ไม่
เอาแล้ว
อะไรวะหรือว่าเราพูดเสียงดังเกินไปวะ <laughs> ฉันมึงเห็นว่าเออ
ไม่หรอกยังไม่มีใครหันมา
เอาเหรอโอเคตลาดนี้สำคัญยังไงกับพระเอก
สำคัญยังไงก็
ไม่สำคัญเลยสำคัญกับคุณเคนมากกว่า
เอ้ยเขา
<laughs> เข้าฉากไม่หยุด
ไม่
เพื่อนสีกันเขาทำด้วยกัน
ก็คือ เราทำงานที่นี่นอกจากเราจะทำงานคือเราทำงานเยอะมาก
ไหนบอกว่าที่ทำอะไรมั่งอะ
แล้ว
ทำอะไรมั่ง
โอ้วันนี้ก็มีทั้งเข็นผักทั้ง เป็นวินมอเตอร์ไซค์ทั้ง
อ๋อ
เช็ดห้องน้ำเป็นพระเยอะเราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวมาจ่ายค่าเช่าบ้าน
อ๋อเหรอ ทำทุกอย่าง เอาไม่บอกล่ะรับงานไหมเนี่ยเราอะ
ฮะ
รับงานหรือเปล่า
ขัดลูกค้า
ลูกค้าอ่ะ ฉันไม่ได้จ้างละหนึ่ง <laughs> แรงมากอ๋อคือสู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตมากๆหรือต้องบอกเป็นดราม่าที่ดราม่าจ๋าดราม่าหนักมากๆครับ
อะไรคือสิ่งแปลกใหม่ที่สุดที่ไม่เคยทำแล้วมาทำในละครเรื่องนี้
เรื่องนี้อย่างฮะ
เรื่องนี้เลยเนี่ยทั้งเข็นผักทั้งขับมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรเนี่ย
ก็อย่างที่บอกว่าบทที่ได้เล่นส่วนใหญ่จะเป็นแนว romantic comedy เป็นคุณชายเป็นแบบนักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
คุณชาย อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ เปลี่ยน character จากเรื่องอื่นๆเยอะมากที่สุดจริงๆเพราะว่าได้เล่นแบบดราม่าเต็มตัวได้เล่นดราม่าหนักๆจ๋าๆเลย
อืม อืม
ก็เยอะหลายอย่างที่เปลี่ยนไปมากอยากให้ดูกันนะครับแล้วเรื่องนี้
อืม เออ
ตอนได้รับบทมาเนี่ยทางผู้ใหญ่
เออ เออ
ก็แบบเหมือนแบบทักมาแบบเอ้ยทำไม่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
แล้วสรุปแชปยังไม่ตอบคำถามฉันเลยนะว่าชอบทำอะไรหรืออะไรที่มันท้าทายที่สุดที่เป็นอาชีพอะในละครเรื่องนี้
อาชีพเหรอ
เนี่ยที่ทำเข็นผัก
อ๋อหมายถึงอาชีพ
ที่ได้ทำเนี่ยที่เราได้ลองทำอะ
โอ้โถนึกว่าในละครเรื่องนี้แบบอะไรท้าทาย
เอาไม่รวมไม่รวม
เอาในละครไม่ใช่เหรอว่าชอบทำอะไร
เอาก็ในละครไงเรื่องมาอย่างหนึ่ง
ท้าทายเหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์ขับเป็นไหม
เป็น
ไม่เชื่อขับไปดูซิ
ไม่มีอะไรท้าทายถ้าใจเราสู้
โอ้โห
อะไรเนี่ยมันตอบเป็นพระเอกเหรอวะ
ไม่รู้จะตอบอะไรดิ เรื่องไม่ออกไม่ตอบเลย
ต่อไปอ่ะชอบถูส้วมครับ ไม่ท้าทายไงท้าทาย
ท้าทายท้าทายเพราะเธอก็ไม่ค่อยขัดไงห้องน้ำอ่ะ
ปกติผมก็ไม่ได้ถูอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ปกติไม่ขัดไหม
มีแม่บ้านมีแม่บ้าน
ฮะ
มีคนขัดให้เหรอห้องน้ำอ่ะ
มีแม่บ้าน
ห้องน้ำเหรอมีแม่บ้านนี่
อ๋อเหรอเฮ้ยถ้าเธอเป็นสตันด้วยเหรอในเรื่องเป็นสตันแมนนะในกองถ่าย
เออ
เป็น
ใช่เดี๋ยวเขาจะดังมาก
คือถ้าเมื่อกี้ถามว่าแบบจะแบบอาชีพอะไรที่มันท้าทายคืออาชีพมันเยอะมากจนแบบ
ตอนโต
เยอะมากเลยเหรอ
อันนั้นก็ท้าทายอันนี้ก็ท้าทายอันนั้นก็ท้าทายแต่หลักๆเนี่ยอาชีพหลักๆที่เราในเรื่องเนี้ยคือเป็นสตัน
เออ อ๋อสตันแมน
แมนเราก็จะมีโดนต่อย
ตอนนี้ยังไม่เป็นเดี๋ยวจะเป็น
เป็นแล้วเอ้ยไม่ได้เป็นเล็กๆเป็นนิดๆ
เอาไป ยังไม่เป็น
สรุปสตันหรือโควิดที่เป็นเนี่ยหรือยัง <laughs> ที่เป็นไม่เป็นกันอยู่เนี่ย อ๋อเป็นสตันแมนด้วย
เป็นเดี๋ยวจะเป็น สตันแมนเป็นสตันแมนชื่อดัง
อุ๊ยแล้วใครเป็นดาราที่เธอแบบไปสวมรอย
ในอนาคต
ใช่เป็นดารา
เขาอะ ใครไหมเธอไปเล่นแทนใครไหมหมายถึงว่าตามในละครอะในเรื่อง
ไม่เดี๋ยวเขาจะเป็นตัวแบบตัวเด่นเลยใช่
อ๋อตัวเด่นเลยเป็นแบบดาราเอง
ใช่
อ๋อโอเคสุดยอด
พอดีแบบจะไปเป็นสตันตอนแรกแต่เขาบอกว่าหล่อมากก็เลยเป็นนักแสดงดีกว่า
อืม
เนี่ยเติม อันนี้เติม
เขาดูแบบว่าเขาเรียกอะไรนะดูเข้ากันอยู่อ่ะดูได้อยู่
เราสองคนเหรอ
ใช่ถูกต้องแหละเธอนั่นแหละโอ๊ยเอาฝากละครเลย5 4 3 2
ค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันด้วยนะคะมิ้นท์กับแชปแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านเลยก็ตั้งใจมากเรื่องนี้คือ หลักๆก็ดราม่าแล้วหนึ่งแต่ก็ยังมีแทรกความแบบ comedy ตลกไปด้วยค่ะ
การให้กำลังใจทุกๆคนในการสู้ชีวิตและฝ่าฟันอุปสรรคไปทุกๆอุปสรรคไปด้วยกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าอย่าลืมดู
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
อย่าลืมดู
เป็นแฟนสู้ๆนะแล้วก็อย่าลืมรอดูละครของสองคนนี้
ใช่
สู้ๆและอย่าลืมลุ้นไปด้วยกัน
ด้วย อ่ะตอนนี้กำลังถ่ายทำอ้ยู่
ลุ นชีวิตของพวกเราตั้งแต่แบบเด็กม .6
ในหมายถึงในกองถ่ายนี่เหรอ
ใน เรื่อง
ว่าเราจะผ่านรอดไปไหม
ตั้งแต่ เยาว์วัยยันโตหรือว่าจะเจออะไรมาบ้าง
ยันแก่ชรา
โอเคว่าจะเจออะไรบ้าง
ถึงขนาดนั้นไหม
ไม่ถึงแก่อะ
ไม่ถึง อ่ะโอเครอดูพวกเรากันได้ทางช่อง 7 HD นะครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปแล้วครับสวัสดีคร
ค่ะ คั
บ
คร่ับต้องไหนครับ
ะ บ๊ายบาย